สวัสดีครับพบกับรายการที่ TripleG Tv นะครับผมวันนี้กับเกม Shark Shark หรืออะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ Shark เลยแต่ว่าเกมอะไรวะ Shrek เหรอ Shrek สองนะฮะโอเคผม อาจจะอ่านถูกแล้วนะในระดับ normal นะ Heavy Weapon มีด อีโต้ เอ่ออันนี้มัน Range อ๋อ เลนครับเลน ไปไปไป ลุยลุยลุย First play นะครับผมสำหรับผมนะภาคหนึ่งยังไม่ได้แตะเลยนะครับ <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจอ่าขี้เกียจเล่นนะภาคหนึ่งนะเล่นภาคสองเลยดีกว่านะครับผม skip ไปครับผม อ่า นี่เจ๋งว่ะ เพื่ออะไรอ๋อ คลิกซ้ายเพื่อเป็นการต่อสู้ครับไอ้กด S เพื่อการเอาขึ้นนะผมนี่งัดขึ้นอย่างงี้งัดขึ้นอย่างงี้งัดขึ้นอย่างงี้งัดอย่างงี้ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเล่างัดขึ้นอย่างงี้งัดขึ้นอย่างงี้งัดขึ้นอย่างงี้เอองัดขึ้นงัดขึ้นอย่างงี้ งัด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 นะ เกมนี้สนุกจริงเลยงัดขึ้นงัดขึ้นเนี่ย ไอ้ <laughs> เหี้ยงัดอย่างเงี้ยไอ้ งัดขึ้น งัดแม่ง งัดเออตะปบตะปบนะกด W ค้างกับบวกกับการโจมตีนะผม มันจะการการเนี่ยเอาทิ่มตรงนี้กดกดขึ้นจะเป็นอย่างเงี้ยผมคลิกซ้ายก็นี่ธรรมดาธรรมดานะ ได้เดินแต่ทางซ้ายทางขวาก็ธรรมดานะครับผม นี่อันนี้ระยะไกลนะครับ ขึ้นนะ อ่าเป็นเกมที่มันพอสมควรนะผมสำหรับคนที่แบบสเปคคอมต่ำน่าเล่นนะครับผม อะไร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 มึงอะไร อะไรอะไรมึงมาทำไมมึงมาทำมาโอ้ combo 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 เฮีย combo เจ๋งอะ อะไรอะไรอะไรลุกลุกลุกขึ้นมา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 อ่าไม่ลุกวะ เอ้ยชุบปุ๊บปั๊บปั๊บจุ๊บโอ้ยโดนดีแล้วกู อะไรทำทำให้กูเจ็บทำให้กูเจ็บนะ เฮ้ยทำอย่างนี้นี่ เฮ้ยเฮ้ยกระหาย กด F ดิงวัตทอนเอ่อบัตดอนไม่ต้องเป็น บัตทอนอยู่ไหนวะสัตว์ เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ไงอ่าชิ ไม่เดิน ดูท่าเดินไม่ นั่นไออาวุธหนักอะอาวุธหนักอะกดชิปค้างไว้นะแล้วก็ใช้อาวุธหนักได้ครับผม เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรมึงอะไรมึง ไอ้หนวดจิ้มไอ้หนวดจิ้ม อ่าเช็ดเช็ดเช็ดอะไรมึงเออเออเอออะไรกัน อ่า ไอ F กด F กดนะครับกดใช้ครับผม ตีกูกี่รอบแล้วมึงตีกูกี่รอบเฮ้ยมาถามก่อน F คือยุทธนะ ยุทธไงวะ ผมว่าเขายิงตรงนี้นะผม นั่นไงจริงด้วย ไอ้เจ้าปะร่า โอ้เกือบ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  เจ้า อะไรมึง ไม่มีนะฮะทำไรเมื่อกี้ทำไร กินก่อนอ่าเพิ่มอ่ะโอ้เยี่ยม เอาชิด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  ชิด โอเค โอเค ทีวีมันก็ยังทำให้ทำลายโอ้ยโต๊ะก็ยังทำให้ทำลายครับผม สวยงามนะเกมนี้ถ้าเมาส์อยู่ทางไหนมันก็จะไปมันจะไปต่อสู้ทางนั้นแทนนะครับผม ไม่เกี่ยวกับการกดปุ่มยังไงครับ กดปุ่มก็ W กับ S เท่านั้นยกขึ้นกับงัดลงเท่านั้นเท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริงเท่านั้นจริงๆ ไอสัตว์ตีจะตีกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เจออาวุธหนักกันหน่อยอาวุธหนัก ไอ้คนตีหัว ไอสัตว์เอ้ย อาวุธอาวุธหนักกูเนี่ยตีทีเดียวตายห่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีกล่องมันในของในกล่องจะมีของหรือเปล่า ไม่มี ไปครับขึ้นไป โอเคครับ อ่า ระบาระบาระบานกเหรอ เออ F U F U ด้วย F U ด้วยเอ้ยโดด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  ทำไมกูไม่โดดวะโอ้ย กูละบ้าจริงๆเลยอ่ะเอ๊ะนี่ดีกว่าเว้ย เอ้า กูจะยกไปทางนู้น อ๋อกำช่างแม่งเลย อ๋อ ไอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ๋อเออเออเออไอ้เหี้ยปืนเหี้ยปืนปืนปืนเหรอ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 มึง ไอ้สัตว์ลอยหลังกูอีกเอาปืนอีก สัตว์กูตายห่าแล้วเนี่ยปืนเหรอสัตว์มึงพอกันก่อนได้ไหม เออ เกือบตาย มียาไหมยาสักกระป๋องก็น่าจะโอเคนะ อ่าโอเค อืม อยากได้ยาว่ะ ยาเลือดจะเหลือแค่นี้ ขวดยาเอ้าตก โอเคโอเคกูรู้กูรู้นะมันกดผิดไปหน่อยนะ Try again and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  again เชด จะช่วยเพื่อนนะเราจะช่วยนะ คุณผู้เดือดร้อน ผู้เดือดร้อนผู้เดือดผู้เดือดร้อนน่ะฆ่าแม่งก่อน เวลาตายก็จะเป็นสีเทานะวันนี้อันจะ ไอ้กูดีลาเด็ดเว้ย ลีลาเด็ดเว้ยลีลาเด็ดเว้ย ลีลาเด็ดเว้ย อะไรมาเอาเช็ดมาทำไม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 ลีลาเด็ดเว้ย อะไรวะ เออแค่นี้ครับ อุ้ยเฮ้ยไม่พลังเก่งว่ะ ไม่อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเลย ไม่อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเลย ไอทีเกียร์นะผม แบะ เอาตายห่าละโอ้โหสามทีตายเลย อะไรเนี่ย ช่วยครับผม ขอบคุณมากเลย บอกว่าฉันว่านะต้องการนี่นะ ไอ้ ชิปชิปนี่ กูได้เรื่อยแล้ว
Hey, you hear about the guy who took out Cesar? <laughs>
ชิปอี
If, if he was here,
แบะ ตาย อ่าชิตเอาค่ะเอาคนเอาคนที่แม่งอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ตาย ตายไป เฮ้ยยาแดก ชิปก็ดี อ๋อครับผมเข้าใจแล้ว ว้าว บายบายพวกตกไปซะ ทำไมน้ำไม่ตกล่ะ ทำไมน้ำเป็นคนอย่างนี้ทำไมน้ำไม่ตกทำไมน้ำไม่ตกไอ้เชี่ยชิบหายละเยอะเกิน อ่าเชิดเออตกแล้วเจ็ดเค เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่งตีกู อย่าเพิ่งตีกู อ่ะอย่าเพิ่งตีกูอ้าวไป เอ้ยเหี้ยเอ้ย บอกว่าอย่าเพิ่งตีกูไง แหม เออโอเคโอเค โอเคครับผม <laughs> ให้แม่งวิ่งมาหาเรานะเออตก ไอสัตว์ไม่ตกตกไม่ตกปะ ไม่ตกปะ อ่ะ อุ้ยเอาหัวเละเลยสัตว์เอ้ย อ่า อันเดิมดีกว่านะ แรงแรงไอเทมยังไม่ได้นะครับ ระเบิดเฮ้ยเฮ้ยนี่มันกับดักโอเคระเบิดธรรมดาเลย เออเออ ที่ไอ้กำ เออเออเออโอ้ย shit holy shit เอ้าอัดไปเนี่ย ไปละกู นี่เอ้ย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  เอ้ย เอา เอาจะตายหายอีกแล้วกู แม่งเอ้ยตายตรงนี้หลายรอบแล้วเนี่ย เอาใหม่อีกทีนึง ตีข้างหลังมัน ตีข้างหลังมันโอ้ย สัตว์อะไรอะไรมึงอะไรมึง เอ้า เอา เอาหลบหลบหลบเอาไม่หลบไว้เฮ้ย ไป เนี่ยเอาเอาไปเออสวยงาม ไปคนละเอ้ยเอ้ย โอ้ยอีกคนเดียว แม่ เซ็งจุงเบย ไม่เป็นไรนะคือ โอ้ ไอสัตว์เอ้ย อะไรกันนักกันหนา อะไรกันนักกันหนา เย็ดเด้เย็ดเด้ เย็ดเด้ เอ้ยเจะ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 มาแล้วมาแล้ว เอ้ยตีตี เฮ้ยไอ้ที่มึงไปแล้ว หัวเราะอะไรล่ะ หัวเราะอะไรล่ะโอ้เชด ฟากอยู่มาไอ้เอาโอ้ยกดผิดอีกกูเว้ย เดี๋ยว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 เอาอันนี้ กูตรงนี้หลายรอบแล้วนะ กูเซ็งจุงเบยอ่ะนะโอ้เชด รับ รับรับโอเค ไปข้ามมัน ชิบปุ๊บ ชิบปุ๊บ โอเคครับ นี่ทำตั้งนานก็ไม่ทำทำตั้งนานก็ไม่ทำ มึงมาอีกแล้วไอสัตว์ไอ้ลงไปไม่ลงวะ ทำมาอีกแล้วสองตัวเลยเดี๋ยวปุ๊บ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 อ่า อ่าลงไปบอกลงไปทีละคนไม่เป็นไรนะอย่าเรียงคิวก็ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปได้ทุกคนได้ทุกคนนะ อ่าไป F pick up อะไรเนี่ยอ๋อระเบิด คิวทูโทแกเนี่ย อีกทีโอเค กูใช้เปลืองมากเลยเนี่ยอ๋อชิต ตัดคอทิ้งตัดคอมึงทิ้งตัดคอมึงทิ้งซะ เรียบร้อยครับเออเออ เออ <laughs> ดาบกูนี่มันแรงจริงเลย เช็ด เช็ด <coughs> ฮะ บอสนี่มันใครเนี่ยไอเรเซอร์นะฮะ สัตว์กูจะฆ่ามึงนะฮะ เฮ้ยลบลบฟันฟัน โอ้โดดได้ไงวะ สัตว์เอ้ย เอ้ย หาจังหวะหลบดีนะ อ๋อ fuck you man fuck you อ้าว shit ปึ๊บ อะไรมึงอ๋อติดหน้ากูอีกอ๋อ F to do แดกแดกก่อนนะเลือดเดี๋ยวเลือดจะหมดแดกก่อนแดกก่อน ตดติดลมทำไม ตบลมทำไมพวกตบลมทำไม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 ไอ้ ไอ้หัน โอ้เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าโอ้ shit damn damn it damn it โอ้โหคุณหลุดดิ้นไม่หลุดด้วยโอ้โหชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหทกหน้าทีกูไปเลย ไปแล้วไอ้หนูประจักษ์ไปแล้วไปแล้วหนูประจักษ์อ้าวไอ้หนูประจักษ์ เอ้ยหนูประจักษ์ เอ้ยวิธีเกียนไอ้หนูประจักษ์วิธีเกียน ไอ้สัตว์ลูกน้องมาละ น้องตัวเองทุบตัวเองทุบกันเองเลยทุบกันเองทุบกันเองไปเอ้ยเฮ้ยตกติดอีกแล้วตายกู ยังวะยังวะเฮียยังวะ ผู้อยู่ผู้อยู่รอด I I will survive I will survive I will I will survive อ้าว shit
I'm gonna take this tire and shove it
โอ้ยฮะอ๋อมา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 มึงมึงมาอ่า fuck damn โดนท่านี้ตลอดเลย ยาเฮ้ยยายายาเก็บก่อนแดก โอ้ยตด เหี้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ อ่าใช้จังหวะแบบ ตะโขนนิดนึงนะฮะ อ๋อ โอ้อีกแล้วอะไรมึงเนี่ย จะพยายามหลบให้ได้มากที่สุดนะครับผม อ่าอ๋อ เออโอ้โดนอีก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยโดนอีกแล้วไอ้สัสเฮ้ย เยอะไปไหนว่าแรงมึงเนี่ยโอ้ไอพีตกครับนิดหน่อยครับผมโทษทีครับ อีกแล้วอะไรมึงเนี่ย ใช้วิธีเกียนวิธีเกียนวิธีเกียนมาแล้ว โอ้ยวิธีเกียนก็ไม่โดนอีก สัตว์เอ้ย ไปที่ตัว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  หลบ หลบเอ้ย หลบ หลบ เฮ้ย เสร็จเสร็จไหมเนี่ยเสร็จไหมเนี่ยไอ้สัตว์เสร็จไหมเนี่ยเสร็จไหมเนี่ย โหไม่เสร็จว่ะ ใช่ไหมไม่ตาย เดี๋ยวดูน้องมาแล้วไอ้เหี้ยลูกน้องเหรอไอ้สัตว์ ลำบากกันเนี่ยรู้ไหมลำบากกันเนี่ยฮะลำบากกันเนี่ย อ๋อ Dang it dang it อ่าเอออีกทีเดียวอีกทีเดียวเออ F ใช้เออ ยื้อชีวิตกูซะเยอะเลย เฮ้ยไม่ เออ อ้อเต็มหน้า ขวดย่าเรียบร้อยกูเสร็จกูละมึง <coughs> เอาอีกแล้ว เลือดยิ่งเลือดกำลังเพิ่มกลับมาเมื่อกี้เองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ผู้เหยี่ยอะไรมึงอันผู้เหยี่ยอะไรมึง ผู้เหยี่ยอะไร ไปดิเฮ้ย เฮ้ยหลบ ลบก่อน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 ครับต้องชนะให้ได้รอบนี้ต้องชนะให้ได้ อืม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 ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเว้ย อีกเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้น อ๋อ ผู้เหยีย ผู้เหยียอ๋อ shit ฝักฝักฝักแล้ว หลบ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  อีกเดียวอีกเดียวเว้ย เชี่ยไอเชี่ยไอเชี่ยอ๋อ แจ้ง
I'll sit on you and you can have an inside view of my ass.
น้อยทำให้เราทำให้เรารู้สเต็ปการโจมตีกับมันนะฮะเนี่ย <coughs> ตีข้างหลังตีข้างหลังมันครับผม จะเป็นจังหวะหนึ่งที่เราสามารถเอ่อ การโจมตีมันเนี่ยเจ็บเจ็บแสบเจ็บแสบมากเลยเจ็บแสบเจ็บแสบตัดเจ็บแสบอ๋อ shit เจ็บแสบ โอ้ยคิดโดนอีกแล้ว กดพลาดนี้ยังไงวะเนี่ย ไอ้สัตว์บ้าพลังบ้าพลังบ้าพลัง ดีนักใช่ไหมบ้าพลังดีนักใช่ไหมบ้าพลังดีนักใช่ไหม เออเออจุดจุดจุดบ้าพลังดีนักใช่ไหมบ้าดีนักใช่ไหมบ้าดีนักใช่ไหม บ้าดีนักบ้าเอาชิต หลบก่อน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 เลือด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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เราต้องหลบไปหามันครับหลบไปหามันอีก ไม่รู้ตัวอีกเหรอ ทำให้มันล้มนะผม เดี๋ยวมันก็จะมึนนะผมแล้วก็หยิบมันเข้ามาครับ นะต้องตายสิบสามสิบเอ้ยสามสามสี่ครั้งกว่าจะรู้สเต็ปการโจมตีกับมัน ลูกน้องมันมาอีกแล้ว ตีลูกน้องไป หลบไปหลบไป หลบไปอ่ะโอ้โหขอบคุณมากเลยพี่ ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับเก็บของกัน ใช้สักขวดเดียวพอเออเฮีย อุ้ยอุ้ยมีกี่ขวดวะเนี่ยมันกองกันกี่ขวดวะสามสี่ขวดนะ ฮิวเย่ เฮลเย่เฮลเย่ชีพหาย อี หลบ หลบอ้อหลบไม่ทันหลบไม่ทัน อะไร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 พี่น้องชาวไทย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราจะเริ่มเข้าที่แล้วครับผม อ๋อ fuck you man <coughs> อู้แยกแล้ว อีกแล้วเว้ย หลบพลาดนี้ยังไงวะเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน หลบหาจังหวะดีๆครับผมหาจังหวะดีๆ เอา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 เออเออเออใช้ก่อน อืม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  อืมอ่ะได้แล้วได้แล้ว เรียบร้อยมึง ตายไปซะ <sighs> ตายครับจองกอง ล้อไฟของมึงซะนะฮะ โอ้ จบไปกับด่านแรก หรือเปล่าก็ ไม่รู้นะครับผม
Let's get the hell out of here.
เมื่อกี้น่าจะเป็นบอสตัวแรกที่เราสู้กันไปนะฮะ เจอ กัน part หน้า
That was crazy stuff over there.
part ที่สอง
Part of the rebellion?
ครับผม
What rebellion?
The rebellion against Magnus's new army.
next time ครับ
The new army was supposed to eliminate cartels. They just seem to be taking over where the cartels left off. Drug smuggling, kidnapping, and now murder.